สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ผมมาในช่วงเวลาประมาณเช้านะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของการย้ายทีมนะครับ ผมใช้คำว่าเข้มข้นเลยนะ กับหลายๆดีลนะครับ เมื่อคืนนี้ผมทำข่าวให้กับแฟนอาร์เซนอลนะครับ ก็อาร์เซนอลเนี่ยดีลของโทมัสปาเต้เนี่ยลุ้นกันวันนี้อีกวันเนาะ ดีลเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เนื่องจากลูคัสตอเรล่าเนี่ยบินไปสเปนแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวของการย้ายทีมในวันนี้ที่เป็นจุดเด่นก็คือ เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดกับ ลิเวอร์พูลครับ ในดีลของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ หงแดงเอาจริงนะ เออ โอ้ยผมยังนึกภาพเนาะถ้าน้องเป้มาเนี่ย โอ้โห ลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรนะครับ มันก็ตอนนี้ทีมเนี่ย ยิ่งมีนักเตะระดับโลก อายุน้อยมาเสริม ทุกทีมในโลกนี้นะครับ ล้วนแต่ต้องการเพชรเม็ดงามทั้งนั้นแหละนะครับ ก็ลุ้นกัน อาวาโร โมราต้า บินแล้วนะครับ เตรียมตรวจร่างกายกับยูเวนตุส ยูเวนตุสเจ้าโมราต้านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เรามาเข้าสู่สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับแอสตันวิลล่านะครับก็เปิดบ้านนะครับ เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนอีกคู่นะครับ คู่สำคัญเลยคู่นี้ วูฟแฮมตันนะครับ ก็ต้านทานเกมรุกของแมนซิตี้ไม่ไหวนะครับ ก็แพ้ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับวูฟแฮมตันนี่เจอของแข็งจริงนะครับ คือตรงๆเลยเนาะซิตี้นัดแรกเนี่ยสุดยอดนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลที่ official กันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ย ลุ้นนะกับทีมของตัวเองว่าจะจบยังไงนะครับ เรื่องราวของแมนยูก็มีนะครับ เป็นบทของซานโชแบบจบ จบจริงแล้วล่ะซานโชนะครับ วันนี้ใครเป็นคนฟันธงประเด็นนี้นะครับ เดี๋ยวมีในรายละเอียดนะครับ ดีลของอาวาโร โมรันต้านะครับ ตอนนี้นะครับก็เตรียมที่จะปิดดีลได้ในอีกไม่กี่ชั่วโมง ไม่ใช่สิ ไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ เนื่องจากเจ้าตัวนะครับกำลังบินมาที่ตูริน เพื่อ official ในการตรวจร่างกายในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็โมราต้าก็จะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของยูเวนตุสยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของประเด็นข่าวใหญ่กันอีกข่าวนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ต้องการเซ็นสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์หน้านู่นนะครับ ก็ตามรายงานจากเลกิปสปอร์ตนะครับว่าชัดเจนมากที่ลิเวอร์พูลติดต่อเอ็มบัปเป้รวมถึงเรอัลมาดริดด้วยเช่นกันที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับซึ่งในเวลานี้นะครับโอกาสที่เจ้าตัวจะย้ายทีมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนและแน่นอนแล้วนะครับก็รอดูกันนะครับว่าถึงเวลานั้นจริงๆใครจะได้ลายเซ็นของเอ็มบัปเป้ไปนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับเลเวลมอริสันนะครับอดีตนักเตะแมนยูนะครับก็ย้ายมาร่วมทีมสมาสโมสร เอ ดี โอ เดงแฮกนะครับก็เป็นน่าจะเป็นลีกในฮอลแลนด์นั่นแหละนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็มีแผนที่จะทุ่มเงินนะครับสิบสองล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับแดนนี่เจมส์นะครับปีกตัวเก่งของแมนยูนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับอเล็กซ์ลูนาซอนนะครับจากสโมสรดิชงนะครับด้วยค่าตัว หนึ่งจุดหก ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญา สี่ ปีรวดนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของลุยส์ ซัวเรสนะครับล่าสุดตอนนี้นะครับ ถูกลดเงินเดือน นะครับถูกลดเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ในฤดูกาลนี้เองเนี่ยจะได้ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างนะครับโหลดเงินเดือนด้วยนะมายังไงเนี่ยโหอย่างนี้ซัวเรสจะยอมเหรอนะครับก็รอดูกันนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับกองหลังชาวสเปนนะครับชื่อว่ามิเคลซานโจเซ่นะครับจากสโมสรแอตเลติกบิลบาวเรียบร้อยนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดนะครับอดีลของอเล็กเทเลสนะครับตอนนี้นะครับฉีกเลยสี่สิบล้านยูโรนะครับแล้วก็เงินก้อนแรกอาจจะจ่ายก่อนนะครับมากกว่ายี่สิบห้าล้านยูโรนะครับก็ดีลนี้คาดว่าจะจบในสัปดาห์นี้นะครับแมนยูจะได้นักเตะใหม่คนนี้แหละนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของบ๊อบบี้ดันแคนนะครับล่าสุดนะครับก็เตรียมเซ็นสัญญากับสโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้สามปีนะครับย้ายจากสโมสรฟิออเรนติน่ามาอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเอดิสันคาวานี่นะครับที่มีความเชื่อมโยงกับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็ล่าสุดนะครับเจ้าตัวต้องการค่าเหนื่อยนะครับเก้าล้านยูโรต่อปีนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยก็รอการตัดสินใจครับจริงๆแล้วผมสงสัยอยู่เรื่องนะผมเคยอ่านข่าวของคาวานี่ว่าเขา official กับเบนฟิก้าไปแล้วนะครับแต่ผมเชื่อว่าตอนหลังเนี่ย นักเตะอาจจะยกเลิกสัญญานะครับยกเลิกสัญญากับเบนฟิก้าไปแบบว่าคืออาจจะเป็นเรื่องของการจ่ายค่าเหนื่อยไม่ไหวนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกบ้างนะครับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับต้องการเซ็นสัญญากับเซอร์จิโนเดสนะครับเซอร์จิโนเดสคือใครนะครับเป็นนักเตะของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเล่นตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบแปดอายุ สิบเก้า ปีแค่นั้นเองนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนัก หกสิบสอง กิโลกรัมนะครับก็จะเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้นะครับก็ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับแต่ดีลนี้เนี่ยยังไม่จบง่ายๆเพราะว่าอาแจ็กซ์เองเนี่ยก็ไม่อยากขายนักเตะคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของคูลิบารีเดี๋ยวมีในประเด็นของข่าวอีกนะครับของแต่ละสโมสรก็คือตอนนี้ ปารีสเต็งหนึ่งแมนซิตี้เต็งสองในการคว้าตัวคูลิบารีไปในราคาประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านยูโรนะครับก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับทารอนมิงนะครับก็เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแอสตันวิลล่าถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็จะอยู่เล่นกับแจ็คกิลลิสไปต่อไปนะครับ อันนี้ก็ดีล ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับอันโตนิโอ ลูดิเกอร์นะครับก็อาจจะ ย้ายออกจากเชลซีนะครับก็ในเกมนี้เองเนี่ยเขาหลุดหลุดชื่อแบบว่ายังไงอะเป็นตัวจริงให้กับเชลซีอะในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับก็ดูเหมือนว่าเนี่ยเจ้าตัวอาจจะไปเล่นกับทีมอื่นที่การันตีตำแหน่งตัวจริงให้นะครับสำหรับลูดิเกอร์นะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับก็จะยื่นดีลของอ่าตัวของอ่าเรียนบูสเตอร์ในราคาเงินสด สิบเก้า ล้าน สิบเก้า ล้านปอนด์นะครับแล้วก็บวกโบนัสอีก หก ล้านปอนด์ให้ลิเวอร์พูลนะครับก็ทั้งหมดนะครับเพิ่มเป็น สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เลยสำหรับค่าตัวของเรียนบูสเตอร์นะครับแหล่งข่าวมาจาก Sky Sport แต่ดูเหมือนว่านะครับ สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะ ไม่ขาย ก็ลองเช็คข่าวดีๆนะครับข่าวนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของหลุยส์ ซัวเรสล่าสุดนะครับเมื่อกี้ผมนำเสนอข่าวไปว่าบาร์เซโลนาจะให้เงินเดือนแค่ครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวก็แสนห้าหมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับมันลงมั่งไม่ลงมั่งนะก็ล่าสุดนะครับหลุยส์ ซัวเรสนี่ก็ติดต่อกับแอตมาดริดนะครับก็ บรรลุข้อตกลงสัญญาสองปีกับแอตมาดริดด้วยนะครับแต่ว่าการย้ายทีมจะไปแบบฟรีๆหรือตอนไหนเนี่ยรอดูกันนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของเอริกกาเซียนะครับล่าสุดนะครับบาร์เซโลนายังคงเจรจากับเอริกกาเซียอยู่นะครับก็ค่าตัวอยู่ที่ประมาณสิบแปดล้านยูโรนะครับก็ดีลนี้บาร์เซโลนาอยากได้จริงๆนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตำแหน่งกองหลังนะครับตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับจูสคอนเด้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เองเนี่ยก็เตรียมการเดินทางมาตรวจร่างกายกับแมนซิตี้แต่ผมพูดคร่าวๆไว้ก่อนนะผมอยากให้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอัปเดตนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยดีลของจูสคอนเด้นะครับจะได้ตัวแล้วก็ลุ้นดีลของคูลิเบอรี่ต่อไปเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสรุปข่าวรายสโมสรนะครับแบบเจาะลึกบ้างนะครับผมนำเสนอเรื่องราวที่หนึ่งก่อนเลยเรื่องราวของเอดิสันคาวานี่นะครับเรื่องราวของคาวานี่ในเช้าวันนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับผมขออนุญาตย้ำนะครับว่าเบนฟิก้าเนี่ยเซ็นสัญญากับคาวานี่ไปแล้วนะให้ค่าเหนื่อยสิบสองล้านยูโรต่อปีถือว่าสูงมากครับแต่ผมเชื่อว่านะครับในเวลานี้เองเนี่ยคาวานี่สามารถรับข้อเสนอกับทีมอื่นได้เพราะอะไรผมเชื่อว่านะตอนนี้ดีลของคาวานี่กับเบนฟิก้าเนี่ย น่าจะถูกยกเลิกไปครับคือรายละเอียดเนี่ยตอนนี้ กลายเป็นสโมสรเรอัลมาดริดนะครับที่จะเซ็นสัญญากับคาวานี่นะครับทีนี้เนี่ยการเซ็นสัญญาฟรีๆกับคาวานี่นั้นเนี่ยมีค่าเหนื่อยอยู่ที่เจ็ดล้านยูโรต่อปีหรือประมาณ หกจุดสี่ ล้านปอนด์ต่อปีนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันลดลงไปเกือบครึ่งนึงเลยที่เบนฟิก้าจ่ายให้นั่นก็หมายความว่าผมเชื่อว่านะ เบนฟิก้าคงไม่ไหวครับรับภาระค่าเหนื่อยของคาวานี่ไม่ไหวไม่ไหวก็เลยยกเลิกการเซ็นสัญญาแบบเป็นทางการนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยก็จะจ้างคาวานี่ เดี๋ยวรอ official อย่างเป็นทางการจากเรอัลมาดริดนะครับ อัปเดตนะครับเรื่องราวของลูก้าโจวิกนะครับล่าสุดนะครับโยวิกนะครับได้ปฏิเสธการไปเล่นให้กับสโมสรเชลซีนะครับในช่วงซัมเมอร์ ที่ผ่านมานี้นะครับคือเชลซีเนี่ย ยื่นข้อเสนอโจวิกมาแต่ว่าโยวิกเนี่ยปฏิเสธที่จะไปเล่นให้กับเชลซีนะครับก็จะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปนะครับก็ตามนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันนะครับล่าสุดนะครับลิกิปุตนะครับก็จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนะครับเนื่องจากสโมสรเนี่ยจะไม่ขายลิกิปุตนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยโรนัลด์คูมันไม่ต้องการใช้งานนะแต่ว่าท้ายสุดสโมสรก็ต้องการให้นักเตะอยู่ต่อไปเนื่องจากสัญญาเหลือถึงสามปีนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงกันนะครับเรื่องราวของคูลิบารีนะครับล่าสุดนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็เป็นเต็งหนึ่งนะครับที่จะคว้าตัวคูลิบารีมาร่วมทีมนะครับราคาสูงถึงเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยการเจรจาขั้นสูงนะครับยืนยันว่าคูลิบารีเนี่ยจะย้ายมาร่วมทีมแค่สองทีมแค่นั้นก็คือปารีสกับ แมนซิตี้นะครับก็ขอให้ลุ้นกันจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วกันนะครับว่าคูลิบารีจะเลือกใครนะครับ เรามาต่อ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเช้าวันนี้นะครับเรื่องราวของแมนยูในเช้าวันนี้กับสเปอร์นะครับสนใจเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์เซอร์รอสนะครับก็เป็นต้นสังกัดของเขาคือคริสตัลพาเลซ ปล่อยให้กับสโมสรแทบซอนสปอร์เนี่ยยืมตัวไปนะครับก็ยิงได้ สามสิบสาม ประตูจากการลงสนาม สี่สิบเก้า นัดในฤดูกาลที่แล้วนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเขาได้รับข้อเสนอจากไรซิกนะครับในการย้ายไปร่วมทีมนะครับและสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีการที่จะตรวจร่างกายกันแล้วนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยแมนยูกับสเปอร์นะครับเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วนะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์โซลอฟนะครับสัญญาสัญญาจะหมดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับก็คือฤดูกาลหน้านะครับก็ตามนี้นะครับต้องรอดูว่าใครจะได้ตัวเอาไปเล่นในฤดูกาลนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับผมเชื่อว่าจบเลยนะ วันนี้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เซบาสเตียนเคลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับได้ออกมายืนยันนะครับว่าเจดอนซานโชจะไม่ย้ายทีมในช่วงเวลาที่เหลือนี้นะครับคือไมเคิลซอกนะครับเซบาสเตียนเคลก็พูดตรงกันหมดนะครับว่าซานโชจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปนะครับแล้วการย้ายทีมไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอใดๆนะครับจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับก็จบการย้ายทีมของซานโชแบบชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกับเอ็มบัปเป้กันนะครับก็เมื่อกี้ผมเปิดประเด็นไปบ้างพอจะทราบมาแล้วนะครับล่าสุดนะครับอ่าเอ็มบัปเป้นะครับยิงไปทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ประตูจากการลงสนาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัดให้กับต้นสังกัดคือปารีสนะครับแล้วก็ล่าสุดเขาได้แจ้งให้กับโทมัสทูเคิลไปแล้วนะครับว่าจะย้ายออกนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยมีความหวังในการดึงเอ็มบัปเป้มากๆเนื่องจากอ่าตอนนี้เองเนี่ย ก็มีคู่แข่งแค่เรอัลมาดริดเท่านั้นนะครับก็ ผมเชื่อว่านะมาดริดเองเนี่ยเขาก็จ้องเอ็มบัปเป้นั่นแหละแต่การที่ปารีสจะขายเอ็มบัปเป้ให้เนี่ย อาจจะ เป็นเรื่องที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องลำบากใจในเงินก้อนโตที่จะจ่ายนะครับเพราะว่าพลังของมาดริดกับพลังของลิเวอร์พูลเนี่ยเรื่องสถานะทางการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ต่างกันแต่ทั้งสองสโมสรเนี่ยผมเชื่อว่านะเขาสามารถจัดการกับเรื่องนี้ได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ โจนาธานเดวิดกันนะครับก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับดีโก้โจต้านะครับก็มีตกเป็นข่าวว่านะครับลิเวอร์พูลได้เคลื่อนไหวในดีลของโจนาธานเดวิดก่อนก่อนหน้านี้นะครับก็เดวิดเขาเลือกที่จะไปอยู่กับดอร์ทมุนด์เนาะในราคาประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์คือการไปของอ่าโจนาธานเดวิดเนี่ย มันมีเหตุผลเพราะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นสโมสรที่เก่งในเรื่องของการปั้นนักเตะ แต่อย่าลืมว่าดอร์ทมุนด์คือสโมสรเก่าของเจอร์เก้นคล็อปนะครับและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรด้วยสินะครับฉะนั้นอนาคตในการซื้อตัวนะครับโจนาธานเดวิดเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอนดูรัตเมนดี้กันนะครับก็ตรวจร่างกายนะครับตรวจร่างกายก่อนก่อนย้ายมาจากแลนด์นะครับก็ตามรายงานในวันนี้นะครับเงื่อนไขการย้ายทีมจบไปแล้วนะครับยี่สิบสองล้านปอนด์ ตามรายงานจาก Sky Sports นะครับว่าเมนดี้เนี่ยจะเดินทางมาถึงลอนดอนในช่วงค่ำวันจันทร์นะครับอ่าเมื่อวานนี้สิแสดงว่าวันนี้น่าจะถึงแล้วแหละนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นจุดเปลี่ยน ที่จะต้องใช้เมนดี้แทนเคป้านะครับก็ตามนี้เลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรอินเตอร์มิลานกับเอ็นโกโลกองเต้กันนะครับล่าสุดนะครับอินเตอร์มิลานยังคงสนใจนะครับที่จะเซ็นสัญญากับกองเต้กองเต้ลงเล่นในเกมกับลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าตามรายงานจากกาซาต้าเดโรสปอร์ตนะครับว่า อันโตนิโอคอนเต้นะครับยังคงที่ต้องการเซ็นสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้เหมือนเดิมนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของมิเคลอาร์เตต้ากันนะครับล่าสุดนะครับการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอเล็กซงลากาเซกนะครับล่าสุดเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับคือตอนนี้เองลากาเซกเนี่ยเหลือสัญญาสองปีกับอาร์เซนอลนะครับและและทางสโมสรเองเนี่ย ยังไม่ดำเนินการใดๆในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับลากาเซกนะครับลากาเซกเองในเวลานี้มีความสุขกับอาร์เซนอลมากๆนะครับแล้วเขาเองเนี่ยก็เล่นฟุตบอลอย่างเดียวนะครับเป็นปีที่สี่แล้วที่เขาเล่นในฐานะนักเตะอาร์เซนอลนะครับลงสนามทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านัดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรวูฟแฮมตันกันนะครับก็สนใจนะครับวูฟเสริมโหดนะเมื่อวานเซลมาโด ยื่นแล้ว คราวนี้เป็นดักลาสคอสตานะครับตามรายงานล่าสุดจากสื่อต่างประเทศนะครับกาโชเมคาโตยืนยันนะครับว่าดักลาสคอสตาเนี่ยอาจจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของวูฟแฮมตันนะครับที่จะมาแทนที่เดียโก้โจตานะครับ ดักลาสคอสตาเนี่ยเขาตั้งราคาไว้ประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาลี่อาลี่กันนะครับเรื่องราวของดาลี่อาลี่ในเช้าวันนี้เนี่ยก็หนึ่งปารีสแซงต์แชร์แมงสนใจนะครับแต่ว่าสเปอร์ปฏิเสธไปแล้วนะครับเนื่องจากโจเซ่มูรินโญ่เนี่ย อาลี่เป็นบุคคลสำคัญของเขานะครับทีนี้เนี่ยจุดที่อาลี่กับมูรินโญ่เนี่ยไม่ค่อย happy กันก็มีเรื่องอะไรบ้างนะครับผมเล่าแบบสั้นๆนะครับว่าหนึ่งนะครับเรื่องของอ่าการการดีใจอะนะครับที่แสดงสัญลักษณ์เนี่ยเออเนี่ยอาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของอาลี่ที่ที่ประเภทตอนนั้นจำได้ใช่ไหมครับในเกมทีมชาติหรือเปล่านั่นแหละครับเป็นจุดหนึ่งละนะครับที่แสดงสัญลักษณ์นะครับจุดที่สองก็คืออารมณ์ฉุนเฉียวในห้องแต่งตัวนะครับที่ในสารคดี Amazon Prime เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอาลี่เตะขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ไม่พอใจมักจะแสดงอารมณ์นะครับอย่างที่สามก็คือ เขาเขาเขาเคยบอกว่าอาลี่ขี้เกียจอะนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ในสโมสรนะรู้กันแต่เขาไม่พูดนะครับแล้วก็เรื่องที่สี่นะครับก็เป็นเรื่องของ เหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยชอบมีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ และผลงานในสนามเนี่ยไม่ดีนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปเนาะผมแปะ Twitter ไว้ให้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดนิโรสกันนะครับ ดูเหมือนว่านะครับเขาอาจจะต้องไปอยู่กับสโมสรเจนัวแทนนะครับ ก็การเจรจากับนิวคาสเซิลเนี่ยมีปัญหานะครับ ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ได้บอกนะครับว่าจริงๆอ่ะมูลค่าของเดนิโรสเนี่ยมีแค่ ห้า ล้านปอนด์นะครับ ตอนนี้นิวคาสเซิลเปลี่ยนใจไม่เซ็นนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะต้องไปเล่นในกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับ กับสโมสรเจนัวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอาคอรัมแชมเบอร์กันนะครับ ล่าสุดนิวคาสเซิลนะครับยังคงตกเป็นข่าวว่าจะดึงแชมเบอร์ไปร่วมทีมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวของมิเคลเตต้าเนี่ยเริ่มใช้งานคอรัมแชมเบอร์แล้วนะครับ แต่ว่าการย้ายทีมเป็นเรื่องที่ยังเกิดขึ้นได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซอร์โคดานมุตาฟีกันนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่จะย้ายออกในช่วงของซัมเมอร์นี้เลยนะครับลาซิโอนะครับ ชัดเจนกับดีลของอตัวมุสตาฟีมากนะครับ ก็จะทุ่มเงินประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับมุสตาฟีนะครับ ตอนนี้นาโปลีก็ก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะครับ ที่จะเซ็นสัญญากับตัวของมุสตาฟีด้วยเช่นกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับ ก็หลายๆดีลนะครับ เอาซานโชก่อนเลยจบแล้วนะครับ ไม่ได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้แล้วนะครับ เซบาสเตียนเคลแล้วก็ผู้บริหารยืนยันนะครับ ไม่ขายซานโชในซัมเมอร์นี้ซานโชก็ย้ายไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ ชัดเจนมากวันนี้นะ ในดีลของซานโชส่วนลิเวอร์พูลกับเอ็มบัปเป้ต้องแข่งกับเรอัลมาดริดนะครับ และก็มีความเป็นไปได้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวของอที่สำคัญสำคัญนะครับ ในดีลของแมนแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะต้องลุ้นคูลิบารีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยปารีสเจรจาขั้นสูงเหมือนกับแมนซิตี้นั่นแหละนะครับ ก็เชื่อว่าคูลิบารีเนี่ยน่าจะย้ายไปอยู่กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงครับเพราะสื่อยกไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพของหลายๆทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมนดี้นะครับ ก็เตรียมตรวจร่างกายแล้วแหละนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ